หนึ่งเพื่อนยายจ๋านี่แหละโดนอีกแล้วเนี่ยอันนี้รอบที่3แล้ว ว่าแม่เอาที่พร้อมที่นาไปจำเพื่อช่วยพี่ช่วยน้องแล้วเขาก็อยู่มา20 ปีเหมือนกันนะเบลเยียมเนี่ย ปล่อยเลยจะไปล่ำไรอะไรอ่ะเพราะเราใจไม่แข็งพอเขาก็สร้างต่อ โอ้โหดร้ายไหมขอโทษขออภัยนะคุณแม่คนที่ทำแบบเนี้ยให้กับลูกผู้ที่จะต้องไปตามล้างตามเช็ดตามกู้กลับเนี่ย แล้วยังยกให้เกียรติเป็นของแม่ อันนั้นเป็นชื่อแม่ยังไม่ทันเท่าไหร่นะไอ้คำว่าชื่อของลูกเอาไปแปะได้เพราะเขาเชื่อเครดิตของเมียฝรั่งเนี่ย มันจี๊ดถึงใจเลยเด้บ่แม่นซื้อเจ้าของแต่ไปเอาโฉนดไปวาง กับเอาเงินมาได้เนี่ยแต่บ่แม่นเงินอันนั้นน่ะนะประมาณว่าเงินแบบเนี้ย ปล่อยเลย ชีวิตเราน่ะย้อนกลับไปอยู่ก็ยากในจุดที่มันไม่ใช่แยกออกมาเป็นส่วนของเราโดยตรง ยายจ๋าขอพูดแบบนี้เลยนะอันนี้คือคุยกับเจ้าของเรื่อง ถ้าเรา ไม่อยากมีปัญหาหนึ่งเราต้องแยกส่วนของเราของยายจ๋าแยกบ้านต่างหากส่วนต่างหากนะคะของพ่อแม่ต่างหากนะ ให้เขา ให้ส่วนให้เขาไม่ว่าเงินใส่มือหรืออะไรก็ตามที่ช่วยเหลือเขาเขาจะให้ใคร เราไม่มีสิทธิ์ เราไม่มีสิทธิ์เพราะนั่นคือแม่ที่รักลูกทุกคนและเขาจะห่วงลูกที่บ่เป็นตานะลูกที่อยู่ข้างเขาไม่ห่วงเราตลอดทั้งชีวิตเขาเพราะเราคือคนเก่งในใจเขาเราผู้ช่วยเหลือในครอบครัวของทั้งครอบครัว มาตลอด นะเขาไม่ห่วงเรา ถามว่าเขารักเราไหมแม่รักรักเรารักทุกคนนั่นแหละ ถามว่าเท่ากันไหมถ้าเปรียบเทียบความห่วงความห่วงมันก็คือความรักมากถึงห่วงมากอะนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องตัดแจงให้ออกนั่งน้อยใจก็เสียใจเปล่ามานั่งห่วงตามล้างตามเช็ดแล้วแรงตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ไม่ถึงไม่พอนะไม่มีแรงทำงานเท่าเดิมเรายังจะวิ่งตามล้างตามเช็ดอยู่เพราะมันไม่ใช่แค่แม่กับพ่อเงินเนี่ยหรือว่าที่ทางเอาไปจำเนี่ยเอาตรงๆนะ2 เท่านะกินไม่หมดหรอกส่วนมากคนรอบข้างที่อยู่ตรงนั้นน่ะที่คว้าน นะ คนนี้ปัญหาคนนั่นปัญหาพ่อแม่เดือยชาไม่ได้โอ้เอาตรงนี้ไปก่อนถามพี่แล้วน่าจะถามลูกแล้วพอถามลูกแล้วลูกช่วยไม่ได้ตัดบทเอาตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวมันก็มาเคลียร์เพราะมันห่วงแม่ ความคิดแบบเนี้ยผิดและบาปมากๆเลยพ่อแม่ทำแบบเนี้ยไม่นึกถึงหัวใจลูกผู้สร้างอะนะคะ จริงปล่อยเลย เหมือนเรารักแม่อะปล่อยไปแล้วหมดแล้วเราจะให้เงินเดือนละ10,000หรือ 15,000อันเนี้ยเรายังไม่เดือดร้อนนะทุกคนให้กินแค่นั้น ให้กินแค่นั้น ดีกว่า อันเนี้ยเงินเดือนก่อส่งพอถึงกลับไปก็ต้องไปใช้หนี้ทุกปี เสร็จแล้วที่โฉนดไม่ใช่น้อยเงินเป็นแสน200,000พูดเป็นเล่นแค่200,000นะมาแต่มาเป็นภาระทุกครั้งจนลูกไม่มีเงินในต่างแดนอ่ะ มันเป็นเรื่องจริงที่เราพูดกันเปล่าๆนะทุกคน คนเรานะใช้หนี้ใช้สินจบแล้วควรจบ เพราะชีวิตถ้าอยู่เมืองไทยก็เป็นหนี้กันยันตุย แต่คนไหนที่มีโอกาสได้ลูกที่ได้ผัวฝรั่งแล้วไปล้างหนี้ให้อ่ะสาธุบุญอย่าสร้างหนี้เพิ่ม อย่าทำกรรมเพิ่มอย่าคิดว่าลูกทำได้เพราะว่าโอ้โหสุดทรมานนะคนอยู่ในต่างแดนเนี่ยเหนื่อยหงอยเหงา นะ หวังจะกลับบ้านก็กลับไปไม่ได้เพราะไปก็เจอปัญหาหนัก เงิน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 นะจนไม่มีแรงที่จะถอยไปนั่งอยู่ตรงนั้นมันเจ็บปวดนะทุกคน เราเนี่ยรุ่นเราเนี่ยอย่างยายจ๋าเนี่ยอย่างพี่สายพินเนี่ยเราทำงานอยู่ที่นี่ไงพี่ เราทำงานอยู่ที่นี่เราเอาตัวรอด อย่างพี่เนี่ยถ้าน็อกก่อนเกษียณพี่ก็ได้เงินป่วย นะมันก็ครองตัวเราแล้วไงอันนี้คือหายห่วงในจุดณตรงนี้ แค่ลูกเอาตัวรอดพี่ก็มีความสุข แล้วอดมั่นมีกินบ้างอดบ้างกินบ้างนะคะ